อันนี้ของเคย
อันนี้เชคอามัดบินคอตับเหมือนกันเลยหินเดียวกันเลย
สังเกตได้ว่า หินมันจะเป็นหินเวลเนาะ
ค่ะ
สวยมากๆเลยอยู่หลังวัดแน่นอน
หลังหันเลย
ไอ้นี่จุดที่เราจะไปคือ
ของเชคอามัดบินคอตับอะไร
กูโบ
ค่ะโว้
เชคอามัดบินคอตอบเนาะ
ค่ะเชคมูฮัมหมัดยูโซ เชคอบูดาวุด
อยู่นี่เพียว
ค่ะอยู่นี่เพื่อน
อ๋อลุมศพอยู่นี่
ใช่ ใครไม่ค่อยได้บ้างนะตรงนี้มันข้าวอยาก
ครับครับต้องคนเรียนรู้จริงนะ
ใช่เรา
ไอ้นี่หินเป็นหินอะไรหินแกรนิตเหรอ
เขาเรียกเขี้ยวหนุมาน
เขี้ยวหนุมานเหรอ
ค่ะ
เวลเนาะ
ใช่เนี่ยที่บ้านเขาขุดพบทั้งควรเลยเขาขุดพบกันทั้งหมู่บ้านเลย
อ๋อแบบนี้เนอะ
ที่บ้านเรา มันจะมีบางคนได้เม็ดใหญ่คือทำว่าเว้นได้เลย บางคนจะเม็ดเล็กเขาไปขุดกันนะ คนที่เขาไปตัดยางเขาจะไปเวล
ครับ อันนี้คือกูโบของใครเหรอ
เชคมูฮัมหมัดยูซุฟจากปัตตานี นี่กุโบเตนึง
มีความสำคัญมันผือ
อันนี้ไม่รู้ก็มาเผยแผ่ศาสนาใหม่
อ๋อ
ถึงมา ทางบ้านเรือนอยู่แถวนี้เลยนะมากันหลายคน แต่เลยเขาว่าตรงนี้เป็นกุโบหมดเลย แต่ว่าเนี่ยก็เนี่ยที่เหลืออยู่ แทบจะไม่เห็นสภาพเลยนะถ้าไม่มีป้ายคือเราจะไม่รู้เลย นี่จะมีหินแต่ถึงก็จะมีของเชคอามัดบินคอตอบ เชคอบูดาวุดจากยาวอที่ว่ามีชื่อรู้ชื่ออยู่คือมีสามคน
เชคอามัด
บินคอตอบ
บินคอตอบนี่ยังมา
เข้าไปข้างใน
เยอะฐานไหนเลยใช่ไหม
ใช่ไม่รู้จะหาพบไหมเพราะมันรกเลยนะ ถึงในนี้มันมีเสือป่าเสืออะไรกันนะเสือป่าเล็กๆนั้นไม่ใช่เสือโนนะมีเพราะเราพบรอยตีนมันก่อน ชาวบ้านก็บอกว่ามีมันอุดมสมบูรณ์คือว่าเขาไม่มาลุกรำอะไรเลยยันชาวบ้านนั้น ถึงมันอยู่ติดหลังวัดเลย ถึงกูโบอันถือเขาว่านั้นมีไรกูโบไม่ใช่มีแค่นี้แต่ว่ามันไม่ได้ทำเป็นกำแพงไว้ถึงค่ะมันก็หายไปนะ
มันเลื่อนหายไป
เลื่อนหายไปนั่นเลย
แน่นอน
ถ้าใช่
นั่นแหละเหมือนกับพอเป็นรักเป็นรักแต่ว่ามันยัง มันก็เป็นรักไม้อะเนาะแต่ว่ามันยังไม่โชน
นี่มันเป็นไอ้นี่นี่ สิ่งก่อสร้างนั่นมันก็ว่ามีอีกกูโบนึงนี่
นั่นแหละ
เนี่ยมันเป็นป่าเดิมๆมัน
อันนี้ของเคย
อันนี้เชคอามัดบินคอตับ
เชคอามัดบินคอตอบเนาะ
เชคมูฮัมหมัดยูซุฟ
มีป้ายเรียบร้อยเนาะ นี่ลูกหลานมาทำตั้งไม่ให้เออ เชคอามัดบินคอตอบ
หน้าตับนี่มันมีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนาน ยาวนานมากๆ ตั้งแต่ว่าประโยชน์ผมไอ้นี่ผมนั่นเองนะไม่มีข้อมูลยืนยัน
ครับครับ
ผมคิดไปเองว่าตั้งแต่พุทธศตวรรษที่7ถึง9คนเขาจะอพยพจาก ด้านล่าง ด้านหลังด้านทิศใต้ก็คือจากอินโดจากอะไรพวกนู้นที่พวกมุโคนะเมื่อก่อนก็จะอพยพมาทางเรือพอมาพบตรงไหนที่เป็นแม่น้ำกว้างใหญ่ก็อยู่อาศัย เช่นว่าแม่น้ำบางนาลาสายบุรีอะไรเนี่ย ปัตตานีนะมาถึงมาหน้าทับถึงไปสงขลาไปเนี่ยไปเรื่อยๆนครแล้วเขาจะแหว เป็นที่พักอาศัยก็พุทธศตวรรษที่7 ถึง 9ที่นี่น่าเป็นแห่งหนึ่งที่เขาอยู่
ครับ
แต่มันเป็นประวัติที่เขียนโดยคนทั่วๆไปนะ
ครับ
นักประวัติศาสตร์
ครับ
เกือบทั่วโลกเขาจะเขียนในทำนองนี้ไหม บางคนก็เอาพุทธศตวรรษที่5 ถึง 7แต่ส่วนใหญ่จะบอกว่า7 ถึง 9ผมคือพ.ศ. 700 ถึง 900
ต่อ
2,000 ปี
โอ้
นั่นถ้าว่าเรื่องที่ว่าเขามาอยู่มายืนยันว่าเขาอยู่กันจริงๆมาตั้งปักหลัก
ครับ
ถึงเรื่องแรกที่มาก็คือนี่มันกูโบหลังวัดก่อนมันตั้งแต่สมัยเมื่อก่อนในศาสนาอิสลามในกายซุนี
ครับ
มันจะเลื่อนลุงเรื่องจริงๆก็ในอาณาจักรออตโตมันตุรกีปัจจุบันเนี่ย
ครับ
นครอิสตันบูลแล้วนะ
ครับ
เมื่อก่อนมันจะเจริญรุ่งเรื่องที่นั่นเพราะนั้นพอเจริญรุ่งเรื่องปั๊บ พอมา ประมาณ700 ปีที่แล้วเขาจะเริ่มออกดาวะ ออกมาเผยแผ่ศาสนา บังเอิญว่าผมมงคลมาตีแตกยุคที่นึงก็อพยพกันมา
อืม
รุนแรงเลยมัง พอหนที่สองละตีแตกดันนั้นก็นครอิสตันบูลก็ พวกไอ้ก็เรียกอะไรพวกเช็กพวกไอ้อุลามะ
ครับครับครับ
ก็ออกอพยพกันมาทั้งหมด ก็ประมาณสัก500 ปีมาถึงตรงนี้ ที่หลังวัดหน้าทับ ตรงกับพญาอินทิราเนี่ย
อ๋ออยู่พญาอินทรา
พญาอินทิรา
ปัตตานีอะเนาะ
ปัตตานี พอพญา
อิสมาอิลชาที่หนึ่งอะเนาะ
เนี่ยพอเล็กคนลุกลาแล้วผมนอนเล็กนั่น <laughs> คนทวนทุกที่เลย
อ๋อในยุคนั้นเนาะ
พญาอินทราตอนนั้นแกป่วยเป็นโรคผิวหนัง
ครับ
รักษาก็ไม่หาย
อืม
ก็เลยไปหาอุลามะที่มาอยู่ที่ข้างนอก
ครับ
ถ้าหาย ท่านจะรับอิสลาม
อืม
เมื่อก่อนก็บอกว่าไม่เชื่อเขานับถือฮินดูนะศาสนาพุทธอะไรปะหนุ่มพี่
ครับ
อิสลามยังไม่รับ
ครับ
บังเอิญไปพอรักษาถึงหายพอหายปั๊บก็
อืม
เลยรับอิสลามคนก็เลยนับถือศาสนาอิสลาม
อืม
ถึงคนที่มาเขาว่าชื่อผมก็ไม่ยืนยันชัดเจนว่าผมไม่ได้ไปเช็คถึงต้นตอนะ
ครับ
ผมทำงานวิจัยตรงนี้เอาข้อมูลมือสองมา
ครับ
ผมก็ไม่ยืนยันชัดเจนก็ว่าเป็นเชคอามัด เบนคอตอบ เบนคอตอบ
อามัดบินคอตอบ
ก็มีเชื้อสายของท่านอะไรคอลิฟะองค์ที่สองอ่ะ
อุมันบินก็ต้อง
อุมัด
อุมัรบินคอตอบ
ก็มาดาวะมาเรื่อยๆจากนู่นจากอินโดมามาลายูแล้วก็มา ปัตตานีรักษาเตียนายก็ตอนดาวะมาสุดท้ายก็เทหน้าทับ แล้วก็มาเสียชีวิตแล้วคว้างศพอยู่หลังวัดหน้าทับเมื่อประมาณ ตรงนั้น500 ถึง 700 ปีนะ500ประมาณ500 ปีกูโบตรงนั้นที่เกิดขึ้น นั่นเรื่องแรกที่เราให้ฟังวันนี้หน้าทับมันมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากๆครับ
เมืองเก่าเก๋เนาะ
ยาวนานแต่ว่ามันไม่เจริญรุ่งเรื่องเพราะมันไปเจริญสงขลาไปเจริญปัตตานีมันอยู่เขมันเลย
อืม
มันเลยไม่เจริญไง
ครับ